ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้าหมีมาแชร์การทำต้มจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาล้างผักด้วยน้ำส้มสายชูกันก่อนนะคะ ล้างผักเสร็จแล้วเราก็ไปหั่นกันเลยค่ะ ผักที่จะทำให้ต้มจับฉ่ายอร่อยก็คือ หัวไชเท้าแล้วก็ผักตังโอค่ะ เพราะหัวไชเท้าจะทำให้น้ำซุปมีรสหวาน แล้วก็ได้ความหอมจากผักตังโอค่ะ เพิ่มความหอมหวานของน้ำซุปด้วยเห็ดหอมอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้าหมีจะใช้ไก่แทนหมูสามชั้นนะคะ เพราะลุงไม่ทานหมู น้าหมีก็ใช้หม้อต้มไปเลยนะคะ ตั้งหม้อร้อนแล้ว แล้วเราก็ใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมผัดให้หอมค่ะ เมื่อกระเทียมหอมแล้วนะคะ ก็ใส่ไก่ลงผัดให้สุกค่ะ พอประมาณแล้วนะคะ เราก็จะปรุงกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นคาวของน้ำปลา เราจะใช้เกลือแทนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักแล้วก็ผัดผัดก่อนนะคะ ให้ผักยุบตัวลง ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำเริ่มออกมาจากผักแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไป ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ ใส่พริกไทยป่นค่ะ ใส่เกลือป่นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วกับผักนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำซุปเลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำน้ำซุปไว้นะคะ เอ่อ เราก็ใส่น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ น้ำสะอาด นี้น้ำหมี่ต้มน้ำซุปก็ เอ่อ น้ำซุปกระดูกหมูไว้ค่ะ หรือใครจะใช้น้ำซุปกระดูกไก่ก็ได้นะคะ เมื่อเติมน้ำซุปแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่เห็ดหอมไปค่ะ เราจะไม่ใส่เห็ดหอมตอนผัดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เห็ดหอมเละค่ะ แล้วก็น้ำจะออกมาดำ เมื่อผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะชิมรสเลยค่ะ ถ้าได้รสตามที่ต้องการแล้ว เราก็ปิดฝาหม้อแล้วก็เคี่ยวต่อไปค่ะ ออกมาแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ซดน้ำร้อนๆยามหน้าหนาวนี่ โอ้ อร่อยมากเลยค่ะ